COMSET MARU ศูนย์หนึ่งศูนย์หกสาม ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ Mainboard ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi DDR5 การ์ดจอ ASUS Dual RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ โอ แปด จี RAM G.Skill Ripjaws เอส ไฟว์ DDR ห้า สามสิบสอง กิกะไบต์ SSD Lexar เอ็น เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ Pro ห้าร้อย กิกะไบต์ Power Supply Cougar หกร้อยห้าสิบ วัตต์ Atlas แปดสิบ Plus Bronze Case DeepCool ซี เอช สามเจ็ดศูนย์ Black และชุดระบายความร้อน Forza แปดสิบห้า Essential เริ่มกันที่เกมแรกครับกับเกม Black Myth Wukong ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น สอง เค Quality เป็น High นะฮะเปิดภาพ Ray Tracing เข้าไปเพื่อให้คุณภาพภาพมีความสวยงาม แสงสีสวยสดสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ชดเชย frame rate ด้วยการ Upscaling ภาพขึ้นมาด้วย ดี แอล เอส เอส นะครับ เปิดไว้แล้วก็เปิด Frame Gen เข้าไปครับในการแทรกเฟรมภาพด้วย เอ ไอ เข้าไปนะครับทำให้ frame rate ภาพสูงถึง หกสิบถึงหกสิบห้า เฟรมนะครับ และแตะ เจ็ดสิบ เฟรมในบางช่วงแล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ เกมนี้บอกเลยว่ามันกินสเปคเยอะมากนะ frame rate ไม่ถึงร้อยไม่ต้องแปลกใจแต่ได้ภาพสวยขนาดนี้นี่ถือว่าแปลกจังนะครับทำภาพสวยได้ดูดิ ต้นมงต้นไม้ใบหญ้ามีความสมจริงมากนะครับในแต่ละฉากแต่ละช่วง ถือว่าทำได้ดีนะครับ ซี พี ยู ต่างๆทางการทำงานนี่วิ่งไปถึง สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์กันเลยนะครับ แต่อุณหภูมิแค่ ห้าสิบหก องศาเย็นมากนะครับ เย็นมาก การ์ดจอนี่ก็ทำงานเต็มที่นะครับ ที่อุณหภูมิ หกสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ กับแรมที่ใช้ไป สิบสี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะฮะ โอ้ แรมกิกะไบต์นี่ไม่ใช่กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาครับ ที่เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ เกมนี้ก็กินแรมเยอะนะ ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิกะไบต์เช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เราใส่ไปตั้ง สามสิบสอง โอ้ย สบายนะครับ อันนี้ก็ใช้ปืนแบบปืนเทคนะฮะ ผมปืนโคตรเท่เลยนะเนี่ย ลูกมงลูกโม่ยิงทีรถระเบิดไม่ บอกเลยว่าถ้าเกิดคอมไม่แรงจริงเล่นเกมภาพไม่ได้สวยงามไม่ได้อลังการขนาดนี้นะครับ Cyberpunk กินสเปคเยอะมากนะครับ ใช้ ซี พี ยู ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ดจอทำงานเต็มที่ที่ความเร็ว สอง จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะครับ หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นั่นเอง แล้วก็การทำงานของ ซี พี ยู สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ RAM สิบเอ็ด กิก สิบเอ็ดจุดหก กิก นี่เล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมมาได้นะคุณ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ แล้วก็ยังสามารถเอาไป stream เกมนะครับ เอาไปอัดวิดีโอนะครับ อัดหน้าจอตัดต่อวิดีโอต่อได้นะครับ ทำงานได้ค่อนข้างครอบคลุม คิดอะไรได้ทำตามได้อย่างสมใจนึกแน่นอนนะครับ ว่าสเปคนี้มันแรง แรมน้ำสามสิบสอง ซี พี ยู ก่อนแรง การ์ดจอก่อนแรง โอ้ย คิดได้ทำได้แน่นอนครับ ถัดมาฮะ อ่า God of War นะครับ เกมนี้ก็ปรับภาพไปที่ สอง เค Quality เป็น Ultra เปิด ดี แอล เอส เอส ขึ้นมา frame rate ก็สูงขึ้น frame rate ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ไม่ได้สูงไปมากกว่านี้แล้ว เกม Triple A นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แต่เน้นภาพสวยนะ ที่ความละเอียด สอง เค นะครับ ไม่ใช่ Full เอช ดี นะ แยกกันนะครับ สอง เค กับ Full เอช ดี นะ สอง เค จะมีความคมมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่า texture จะใกล้เคียงกัน แต่ความสวยงามมันต่างกันเยอะเลยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ยุคนี้ครับเล่นเกมก็ต้อง Full เอช ดี กันแล้วนะครับ มันจะได้ภาพแบบสวยงามคมชัดมากขึ้น แต่นี่ สอง เค นี่ก็โอ้โหคมตาแตกครับ ดังนั้นก็เล่นเกมไป stream เกมไม่ได้ ภาพสวยกว่าคอนโซลเรื่อง texture เรื่องพื้นผิวนะครับรายละเอียดต่างๆทำออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ นี่กับ God of War นะครับสู้บอสเป็นไง ต่อยเข้าไปโดนไข่เข้าไปอืมเสียวเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะฮะสู้กันได้สบายๆครับ frame rate เจ็ดสิบสี่ เฟรมแล้วแต่ฉากและแต่ช่วงนะฮะกับ God of War ถัดมาครับกับเกม Forza Horizon ไฟว์ ครับ เกมนี้ก็ปรับภาพไปที่ สอง เค Quality เป็น Extreme สุดขนาดนี้ดูซิ frame rate เท่าไหร่นะครับ ก็ frame rate ทำได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ อาจจะไม่ได้สูงมากมายอะไร แต่เรื่อง texture พื้นผิวรายละเอียดภาพ เงาสะท้อนความสมจริงต่างๆ นี่คือความ Ray Tracing นะฮะ เปิด ดี แอล เอส เอส ได้ เปิด Frame Gen ได้ก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับทำงานได้โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรในด้านคอขวดต่างๆ การทำงานถือว่าไหลลื่น คมชัด และเที่ยงตรงแม่นยำไหลลื่น ไม่มีสะดุด ไม่มีกระตุกให้เห็นเลยนะครับ สมัยนี้แรมใช้ไป สิบสอง เกือบเกือบ สิบสาม กิกกันเลยนะ แต่ว่าเราใส่แรมไป สามสิบสอง แรมแค่ สิบสาม มันขี้ประติ๋วนะครับ จะเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมออก สาม หน้าจอก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อัดหน้าจอไปตัดต่อเพิ่มเติมแต่อย่างเดียวนะ อย่าขับลงน้ำนะ เดี๋ยวเปียกนะครับ อือเฉียวน้ำไปนิดเดียววิ่งลงน้ำนี่ติดลมชายหาดนี่ยุ่งเลยนะครับเนี่ย frame rate พอมาวิ่งในที่โล่งๆแล้วโอ้โห frame rate นี่วิ่งเป็นร้อยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกแล้ว แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงอย่างช่วงนี้นะ texture ไม่ได้มีอะไรมากมาย object ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถัดมาครับเกม Marvel Spider-Man Remaster นะฮะ เกมนี้ปรับภาพไปที่ สอง เค Quality เป็น Very High นะครับ ภาพเป็น Ray Tracing เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด Frame Gen เขานะครับ ก็เปิดไปขนาดนี้นะครับ frame rate ก็ได้สูงขึ้นมาประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะ แรมใช้ไป สิบห้าจุดสี่ กิกนะครับ ซี พี ยู การ์ดจอต่างๆถือว่าโอเคเลยนะฮะ ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซี พี ยู การ์ดจอ โอ้โห นี่เล่นได้ลื่นมากนะ แล้วก็ในส่วนของเกมนี้นะครับ ก็สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นเกมแบบ Triple A ที่เน้นรายละเอียดภาพต่างๆ ถือว่าสวยงามชัดเจนนะครับ แล้วก็กินสเปคไม่เยอะมาก ถ้าเทียบกับคุณภาพภาพที่ได้ทำออกมาได้ดีมาก เป็นเกมที่ได้รับความชมค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเหล่าวายร้ายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชอบมาทำอะไรบนยอดตึกนะฮะ ยอดตึกโล่งๆเนี่ยไม่หนาวหรือยังไงนะครับ แต่ก็สู้ได้นะฮะ เจอหมอกเจอควันเจออะไร frame rate ก็ไม่ drop นะครับ ปืนยิงจรวดก็มีนี่มันผู้ก่อการร้ายชัดๆเลยนี่หว่า โอ้โห นี่มากันเพียบขนาดนี้นะ ตัวร้ายวายร้าย อื้อหือฉากต่อสู้ถือว่าทำได้ดีครับ และสุดท้ายครับเกม The Final ครับ เกมนี้ก็ปรับภาพสวยๆเช่นกันครับ สอง เค Epic นะ เกมนี้ก็กินสเปคหนักแต่ว่า Optimize ดีทำ frame rate ได้สูงนะครับ ตัวเกมใช้แรมเยอะเกินกว่า สิบหก กิกนะครับ ยุคนี้ต้องแรมเกิน สิบหก ขึ้นไป อย่าง สามสิบสอง นี่ให้ไปนี่คือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับเนี่ย แรม สิบหกจุดแปด กิกนะฮะ แล้วก็ เอส เอส ดี ต่างๆ ซี พี ยู การ์ดจอต่างๆ เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย มีนักธนูมาด้วย โอ้โห นี่โหดโคตรนะครับ การ์ดจอใช้งานไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ส่วน ซี พี ยู ก็ใช้งานไปทั้งหมดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ที่ความเร็ว สี่จุดสองหกสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน RAM ใช้ไป สิบเจ็ด กิก แล้วก็ทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สบายๆ เล่นเกมได้ลื่นมาก นี่เป็นไง โอ้โห บอกเลยว่าใครซื้อไปเซตนี้ไม่มีผิดหวังครับ เล่นเกมดังๆได้ จะเกมใหม่เกมเก่าเกมเร้าๆก็เล่นได้นะครับ เจออีดาบเข้าไปนี่ก็ฟันกัน <laughs> โอ้โห แต่ละคนแต่ละตัวนี่มากันแบบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ทั้งหมดที่ test ไปครับ หก เกมเป็นไง ชอบไหม ชอบไม่ชอบ ชอบกดถูกใจนะครับ และใครสนใจครับ สั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ มีคอมเซ็ตให้เลือกซื้อมากกว่า หนึ่งร้อย เซตกันเลยนะครับ รวมถึงฮาร์ดแวร์อุปกรณ์คอมต่างๆ มีบริการส่งฟรีส่งด่วนส่งไวนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะ รวมถึงมีสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ มีปัญหาเสียส่งซ่อมได้ เคลมง่าย มีช่าง service ให้ทุกที่ทั่วไทยแน่นอนครับ